ก็ข้างบนนะครับพี่น้องก็เป็น ยอดเขายอดเจดีย์ก็เคยขึ้นไปแล้วครับ ก็ขึ้นไปสูงเหมือนกันฮะ ขึ้นชันดีเหมือนกันฮะก็ มีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ฮะ ก็สามารถขึ้นไปได้ครับร่างกาย ดีๆ ก็มีจุดพักฮะจุดพักหลายจุด ก็สามารถขึ้นไปได้ที่เหนือจากถ้ำมังกรทองเนี่ยฮะขึ้นได้เขาเรียกถ้ำม่านวิจิตรข้างบน ก็สามารถขึ้นไปได้อีก ระดับหนึ่ง อันนี้ก็บรรยากาศริมแม่น้ำแม่กลอง ก็จะมีประมงน้ำจืด เลี้ยงปลาทับทิมครับกระชังปลาทับทิมกัน ไกลๆมองนู่นก็จะเป็นประตูเขื่อนท่าม่วง นี่ก็เป็นบริเวณด้านล่างของวัดบ้านถ้ำ นี่ฮะ น่าจะตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่จะเห็นหัวมังกรที่เราเพิ่งจะเดินขึ้นมานี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าๆก็อากาศจะร้อนสักนิดนึง เราก็จะเห็น ฝั่งโน้นตรงข้ามกัน ก็น่าจะเป็นวัดเขาดินนี่ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเข้าท่าล้อ เข้าภูเขาเห็นไกลๆนู่นก็คือ เป็นตัวจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้ก็วัดบ้านถ้ำก็จะมีงานสัก2 วันเป็นงานสินค้าหรือแสดงสินค้านี่แหละครับ ก็ ไม่แน่ใจว่างานว่าวหรืองานสินค้าเนี่ย 24 25หรือไงนะฮะประมาณนี้ครับ เห็นเขากางเต็นท์แล้วฮะ ก็มาเที่ยวชมได้ฮะเขาบอกว่ามีน้องต้นข้าวรับเชิญนะฮะมาร้องเพลง มาฟังน้องต้นข้าวมาเชียร์น้องต้นข้าวร้องเพลงกันได้นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เก๋งจีนที่สร้างขึ้นมาใหม่ ภายในก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมครับ ที่ ให้เคารพสักการะได้ฮะอากาศร้อนสักนิดฮะ เขาร่มดีกว่าเทพเก้าเฮงเจียนะฮะ มีที่นี่ครับ นี่ก็เป็นเสามังกร ตุ๊บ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  มังกรพันหลักสัญลักษณ์ของ ความมั่นคงรุ่งเรือง นี่ครับ มีกระถางธูปมังกร ไหว้ฟ้าดินกลางแจ้ง เราก็ พามาชม นี่ฮะ อันนี้ก็ สร้างใหม่ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับ ก็ บรรยากาศรอบภูเขาหน้าฝนก็จะเขียวชอุ่มพุ่มสวายดีฮะ อากาศร่มรื่นครับ ผู้คนไม่เยอะฮะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะสักหน่อยครับ ก็มาเที่ยวมาชมมาช็อปมาชิมกันได้นะฮะอาหารพื้นบ้านอร่อยอร่อยเยอะแยะมากมายครับ วัดบ้านถ้ำท่าม่วงกาญจนบุรีครับผม